สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ อุทยานคนดี โดยอาจารย์อารีฟีน เจ๊ะสมัน
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญและความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบกับท่านพี่น้องนะครับที่รับชมรายการอุทยานคนดีทุกๆท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับขอชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่ให้เราได้กลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งท่านพี่น้องครับในช่วงนี้เนี่ยผมได้นำเสนอกับท่านพี่น้องถึงบุคลิกภาพหรือว่าคุณลักษณะของคนที่เป็นผู้ศรัทธาว่าจะต้องมี บุคลิกยังไงมีการปฏิบัติตัวยังไงมีคำพูดคำจายังไงมีทัศนคติยังไงมีแนวความคิดยังไงแล้วก็มีการดำเนินชีวิตยังไงนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งสิ้นเหล่านี้เนี่ยมันก็ถูกหล่อหลอมมาด้วยกับหลักการของศาสนาที่เราจะต้องเอามาเป็นภาคปฏิบัติของพวกเราทุกๆคนซึ่งแน่นอนครับมันก็ได้มาจาก สิ่งที่ได้ถูกกล่าวไว้ในอัลกุรอานสิ่งที่ได้ ถูกปฏิบัติโดยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นแหละครับ ในครั้งที่แล้วนะครับก็ยังค้างกันอยู่ในเรื่องของคุณลักษณะนะครับของคนที่เป็นอิบาดุรเราะห์มาน จากซูเราะห์อัลฟุรกอนนะครับที่ได้พูดถึงว่าคนที่เป็นอิบาดุรเราะห์มานนั้นเขาจะต้องเป็น มีการอัตตวาดุอะมีตะวาดุอะก็คือมีการถ่อมตนมีอัลฮิลมีความอ่อนโยนต่อกันต่อคนรอบข้างไม่กระโชกโฮกฮาก ไม่ก้าวร้าว ไม่ยโสแต่เป็นคนที่อ่อนโยนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนที่เขา รู้น้อยกว่าหรือว่าคนที่เรามองว่าเขานั้น อาจจะไม่เข้าใจเหมือนที่เราเข้าใจเนี่ยเราก็มีความเมตตาเป็นต้นทุนในการที่จะคุยกับพวกเขาแล้วก็แนะนำพวกเขาด้วยกับมารยาทที่งดงามนั่นเองแล้วก็ในประการต่อมาก็คือ การที่ลุกขึ้นมาในยามค่ำคืนเพื่อการละหมาดตะฮัจญุดหรือที่เรียกว่ากิยามุลไลเนี่ยนะครับ มาซูญูดต่ออัลลอฮ์มาวิงวอนเฝ้าขอจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็บรรดาผู้ที่ ใช้ชีวิต มีความกลัวในการที่จะถูกลงโทษก็จึงขอดุอาต่ออัลลอฮ์ว่าขอให้พระองค์นั้นได้ปกป้องให้เขานั้นห่างไกลจากการถูกลงโทษของไฟนรกด้วยเพราะว่ามันเป็นการลงโทษที่เจ็บปวดนั่นเองแล้วก็บรรดาผู้ที่มีความอิคลาสมีความบริสุทธิ์ใจในการทำอิบาดะห์ ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นหมายถึงการที่เขานั้นทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขามั่นใจว่าเขาจะได้รับการตอบแทนจากอัลลอฮ์และเขาก็ทำเพื่ออัลลอฮ์เท่านั้นไม่ทำเพื่อสิ่งอื่นใดทั้งสิ้นแล้วก็ เป็น ในประการต่อมาก็คือไม่ฆ่าชีวิตหนึ่งชีวิตใดโดยปราศจากความชอบธรรมนั่นหมายถึงเขาไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐแล้วก็ไม่ได้มีคดีพิพาทกันที่จะนำมาซึ่งการกิซอสเขาก็จะไม่ไป รบราฆ่าฟันหรือว่าไม่ไปทำให้ ชีวิตหนึ่งชีวิตใดนั้นจะต้องสูญเสียไปเพราะว่า มันจะนำมาซึ่งการพิพากษาซึ่งเขา ก็เข้าใจแล้วก็ปฏิบัติตามแต่โดยดีนั่นหมายถึงว่าเขารู้ถึงกฎเกณฑ์เหล่านี้แล้วเขาก็เลยไม่ฝ่าฝืนและในประการสุดท้ายที่ได้ทิ้งท้ายเอาไว้ก็คือการออกห่างจากกิจการงานทั้งหลายที่เป็นโมฆะทั้งหลายนั่นเองไม่ว่าจะเป็นการเล่นการพนันการทำซีนาการลักเล็กขโมยน้อยการดื่มเหล้าการเล่น ยุ่งเกี่ยวข้องแวะกับยาเสพติดเนี่ยก็คือออกห่างจากสิ่งต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นคนที่จะเป็นอิบาดุรเราะห์มานก็จะต้องมีลักษณะแบบนี้ในประการต่อมาก็คืออัตตะอัสซุดบิอายาตินกุรอานจะต้องมีความลึกซึ้งจะต้องมีความซาบซึ้งกับอายะอัลกุรอานนั่นเอง นั่นหมายถึงเมื่ออัลกุรอานถูกกล่าวขึ้นคนเหล่านี้สดับรับฟังและอีหม่านเกิดวัลลซีนะอิซา ซุกิรูบิอายาติร็อบบิฮิมลัมยะคิรูอะลัยฮาซุมมาวะอุมยานาก็คือคนที่เมื่ออัลกุรอานถูกกล่าวขึ้น เขาก็ไม่ได้ทำตัวเหมือนคนหูหนวกไม่ได้ทำตัวเหมือนคนตาบอดแต่เขาสดับรับฟังนั่นเอง นี่คือลักษณะของคนที่เป็นอิบาดุรเราะห์มานที่เมื่ออัลกุรอานถูกอ่านขึ้นปุ๊บเนี่ย ต้องตั้งใจฟัง แล้วคิดตาม แล้วตะดับบุตด้วยตะดับบุตก็คือการใคร่ครวญในความหมายเหล่านั้นเราจะสังเกตเห็นนะครับว่า มหัศจรรย์ความมหัศจรรย์อย่างหนึ่งของอัลกุรอานก็คือว่าเมื่อมีการอ่านขึ้นมาเนี่ย มันจะดึงดูดความสนใจของคนรอบข้างได้ทั้งหมด แม้กระทั่งไม่ใช่มุสลิมก็ตามที่เราเคยเห็นกันอยู่นะเวลาเปิดกุรอานให้คนที่ไม่ใช่มุสลิมฟังบางทีเขาก็อึ้งเหมือนกันเขาก็ฟังด้วยความสนใจนั้นคนที่เป็นมุสลิมเองก็แน่นอนครับเราฟังด้วยความ สนใจเราฟังด้วยความตั้งใจและ การฟังของเราได้ผลบุญด้วยได้ผลบุญด้วยเพราะนั้นเมื่อเราฟังอัลกุรอานแล้วเนี่ยอิหม่านมันต้องเกิด อิหม่านมันต้องเกิดเพราะซาดะทุมอีมานะ วะอิซาตุลิยัตอะลัยฮิมอายาตุฮูซาดะทุมอีมานะ เมื่ออายะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถูกอ่านขึ้นมา มันจะไปเพิ่มอีหม่านให้แก่เขา อีหม่านต้องเกิดนั่นแหละ เมื่อฟังอัลกุรอานแล้ว ต้อง มีความสุขฟังอัลกุรอานแล้วรู้สึก กระปี้กระเป๋า ไม่ใช่ฟังแล้วห่อเหี่ยวฟังแล้วรู้สึกท้อแท้ไม่ใช่นะครับ ยิ่งถ้าเป็นอายะที่เกี่ยวข้องกับสวรรค์เกี่ยวข้องกับการตอบแทนเนี่ยมันจะต้องมีความสุข อาจจะเศร้าเวลาก็กล่าวถึงการถูกลงโทษในนรกอันนั้นก็ไม่ใช่เรื่องแปลก ซึ่งเราก็จะเห็นนะครับว่าอย่างบรรดาเชคทั้งหลายที่เขาอ่านแล้วเขาร้องห่มร้องไห้เวลาผ่านอายะที่มันเป็นการถูกลงโทษอันนั้นก็เขาเข้าใจ ในความหมายด้วยและเข้าใจในรายละเอียดของอายะนั้นด้วยซึ่งถ้าเราเข้าใจแล้วเราจะซาบซึ้งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกในการที่เรานั้นจะความรู้สึกเศร้ากับสิ่งที่ จะถูกลงโทษ ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับแต่ถ้าหากว่า ฟังแล้วไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลยอันนี้แปลกแล้วแหละแปลกแล้วเพราะนั้นจะต้องมีความลึกซึ้งซาบซึ้งกับเสียงของอัลกุรอานกับอัลกุรอานที่ได้ยินนะครับนี่คือลักษณะของอิบาดุรเราะห์มานต่อมาก็คือวัลลซีนะยะกูลูนะร็อบบะนาฮับลานามินอัซวาจินาวะซุรริยาตินากุรเราะตะอายุนินวะญัลนาลิลมุตตะกีนะอิมามา จะต้องเป็นคนที่ อัดดุอาบิศอลาฮินอัซวาจวะซุรริยะห์ก็คือจะต้องเป็นคนที่หมั่นในการที่จะขอดุอาให้กับบรรดาภรรยาและลูกๆอย่างสม่ำเสมออันนี้ก็แสดงว่ามาบอกกับคนที่เป็นมาเป็นผู้ชายนั่นแหละพ่อบ้านทั้งหลายว่าลักษณะของคนที่เป็นอิบาดุรเราะห์มานอย่างหนึ่งก็คือการที่เขานั้นไม่ได้ตัดช่องน้อยแต่พอตัวแต่เขาจะสำนึกในความรับผิดชอบ ที่เขาได้แบกรับเอาไว้ในมัสอูลียะห์ที่เขานั้นได้รับเอาไว้นั่นก็คือการที่เขานั้นตระหนักเสมอว่าภรรยา ลูกๆคือความรับผิดชอบของเขา และเขาก็อยากให้ภรรยาและลูกๆนั้นได้มีโอกาสเข้าสวรรค์เหมือนกับที่ เป็นความปรารถนาของเขาที่จะอยากจะได้เข้าสวรรค์ ดังนั้นเขาจึงขอดุอาอยู่เป็นประจำซึ่งดุอาอันนี้เป็นดุอาที่ได้จากอัลกุรอานนะครับเหมาะมากๆกับคนที่เป็นพ่อบ้านที่จะขอบ่อยๆให้ตัวเราเองให้กับภรรยาให้กับลูกๆของเรานะครับนั่นก็คือดุอาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเอาไว้ก็คือร็อบบะนาฮับลานามินอัซวาจินาวะซุรริยาตินากุรเราะตะอาจุนินวะญะอัลนาลิลมุตตะกีนะอิมามาโอ้ผู้อภิบาลของพวกเราขอพระองค์ได้โปรดฮับละนาประทานให้กับเรา มินอัซวาจินาจากบรรดาภรรยาของเราวะซุรริยาตินาและบรรดาลูกๆของเราก็พูดง่ายๆคือขอให้ทำให้ภรรยาก็ดีลูกๆก็ดีนั้นเป็นอะไรเป็นกุรเราะตะอายุนินเป็นแก้วตาดวงใจนั่นเองเป็นแก้วตาดวงใจก็คือเห็นแล้วสบายใจเหมือนกับที่เราได้เรียนรู้จากหะดีษของท่านนบีนะว่าภรรยาที่ดีก็คือเมื่อสามีมองแล้วสบายใจ เห็นแล้วมีความสุขลูกที่ดีก็คือลูกที่อยู่ในโอวาทลูกที่อยู่ในการเชื่อฟัง แต่นี้ก่อนที่เขาจะอยู่ในโอวาทอยู่ในการเชื่อฟังภรรยาก่อนที่เขาจะเป็นคนดีเนี่ยบางทีมันก็จะต้องได้รับการดูแลเอาใจใส่จากคนที่เป็นพ่อบ้านหรือคนที่เป็นสามีซะก่อน นั่นหมายถึง ปลูกฝังอิสลามให้กับเขาบอกกล่าวในเรื่องราวที่ถูกต้องให้แก่เขาและขอดุอากำกับไปด้วยร็อบบานาฮับลานามินอัซวาญินาวะซุริยาตินากุรรตะอะยุนินวะจันนาลิลมุตตะกีนะอิมามาก็คือขอดุอาให้ทั้งภรรยาและลูกๆนั้นเป็นเสมือนแก้วตาดวงใจที่ทำให้เขานั้นได้รับความสุขเพราะนั้นนี่คือดุอาที่ต้องขอบ่อยๆวะจันนาลินมุตตะกีนะอิมามาและขอพระองค์ได้โปรดทำให้เรานั้นเป็นผู้นำกับบรรดา ผู้ยำเกรงทั้งหลายด้วยนะครับซึ่งแน่นอนท่านในบ้านก็ขอดุอาว่าให้เราเนี่ยเป็นคนที่เป็นพ่อบ้านที่ดีเป็นผู้นำที่ดีเพื่อที่จะได้นำทางบรรดาลูกบ้านที่อยู่ภายใต้การปกครองของเราไม่ว่าจะเป็นภรรยาไม่ว่าจะเป็นลูกหรือแม้กระทั่งเครือญาติที่อยู่ด้วยกันก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็ในฐานะที่เราเป็นผู้นำเนี่ยเราก็ต้องขอดุอาให้คนเหล่านี้ให้เขาได้ มีอีหม่านที่เพิ่มขึ้นขอให้เขานั้นเป็นคนดีที่อยู่ในกรอบของศาสนาอยู่ในร่องรอยของศาสนาอยู่ในแนวทางที่ถูกต้องของอัลอิสลามนั่นเองนะครับ ทีนี้คนเหล่านี้เนี่ยที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยที่ได้ชื่อว่าเป็นอิบาดุรเราะห์มานเนี่ยเมื่อเขาทำหน้าที่ มีคุณลักษณะครบถ้วนสมบูรณ์แล้วแน่นอนว่าสิ่งที่มันอยู่กับเขาเนี่ยมันจะส่งผลครับทำให้เขานั้นได้รับรางวัลอูลาอิกะยุจซานันกุรฟะตะบิมาซะบะรู วะยุลักกานะฟีฮาตะฮียะตะวะซะลามา คนเหล่านี้เนี่ยอัลลอฮ์บอกว่าพวกเขาเหล่านั้นจะได้รับ ที่พำนัก ด้วยอันเนื่องมาจาก พวกเขาได้อดทน เป็นการตอบแทนให้ในความอดทนตอนอยู่ในดุนยาเนี่ยอดทนในการปฏิบัติตามคำสั่งอดทนไม่ทำสิ่งนั้นอดทนไม่ทำสิ่งนี้อดทนในการที่จะเจอกับบาละบททดสอบต่างๆมากมายจนกระทั่งสอบผ่านเมื่อสอบผ่านแล้วเนี่ยยุจเซานะในวันกิยามะห์เขาจะถูกตอบแทนด้วยกับรางวัลเหล่านี้แล้วก็ ในที่พำนักของเขาในสวรรค์นั่นแหละครับที่เขาจะอยู่เนี่ย มันก็จะเต็มไปด้วยคำพูดที่รื่นหูคำพูดที่แสดงถึงการให้เกียรติกันคำพูดที่มีแต่ ขอความสันติให้แก่กันและกันตะฮียะตันวะซาลามาเป็นการทักทายเป็นการขอความสันติให้เกิดขึ้นแล้วเขาไม่ได้ไปแค่แป๊บเดียวนะครับจะอยู่ในนั้นตลอดกาลข้อดีๆนะฟีฮา อยู่ในนั้นตลอดกาลไอ้คำว่าอยู่ในนั้นตลอดกาลเนี่ยไม่ต้องออกมาแล้วล่ะครับบางคนอาจจะมีคำถามว่าเข้าไปแล้วออกได้ไหมบางทีก็อยากจะออกมาเหมือนมาเที่ยวนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยการเข้าไปอยู่ในนั้นแล้วเนี่ยนะครับมีความสุขเหมือนเราจินตนาการก็ได้ว่าถ้าเราไปอยู่ในสถานที่แห่งใดแห่งหนึ่งที่เราเข้าไปแล้วเรามีความสุขเราสบายใจมีอาหารการกินอุดมสมบูรณ์ เราคิดว่าเราจะออกจากตรงนั้นมาไหมไม่มีแล้วครับไม่มีทางแล้วนะยังไงเราก็คงไม่ออกแล้วเพราะว่านั่นคือความสุขนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตรียมเอาไว้ให้ แต่แน่นอนคนที่จะได้รับรางวัลเนี่ยมันก็จะต้องผ่านขั้นตอนผ่านการกลั่นกรองผ่านการตรวจสอบซะก่อนซึ่งในฐานะที่เป็นผู้ศรัทธาเนี่ยเราก็ต้องสอบให้ผ่านนะครับถ้าสอบไม่ผ่านเนี่ยมันก็ต้องถูกลงโทษเหมือนกันนะแต่ถ้าสอบผ่านเนี่ยเราก็หวังว่าเราจะได้รับสวรรค์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง และ ในบุคลิกต่อมานะครับที่จะต้องมีก็คือ อาดามุมวาลาตินมุจริมีนไม่ ร่วมมือร่วมไม้ไม่ ร่วมสังฆกรรมนะภาษาปัจจุบันเขาเรียกไม่ร่วมสังฆกรรมกับ คนผิดหรือคนชั่วนั่นเอง ถ้าเรามั่นใจว่าไอ้คนนี้ทำไม่ถูก ก็ไม่ควรที่จะไปยุ่งกับเขา แต่ควรจะไปเตือนเขานะแต่ไม่ควรที่จะเข้าไปเป็นแนวร่วมหรือว่าไปเข้าไปเป็นส่วนร่วมในเรื่องราวใดก็ตามนะครับเพราะว่าไอการที่เราไปร่วมมือกับคนเหล่านี้เนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเราไปให้กำลังใจไปทำให้เขานั้นเกิดความรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันถูกต้องสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็จะโดนคดีไปด้วยนะฮะเขาเรียกคดีสมรู้ร่วมคิดนั่นแหละครับเมื่อเป็นการสมรู้ร่วมคิดโอกาสที่เราจะต้องถูกลงโทษมันก็มีด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเขาถึงได้ห้ามนะครับในการที่จะไปคบค้าสมาคมในการที่จะไป ยุ่งกับใครก็แล้วแต่เนี่ยนะครับจะต้องอยู่ในกรอบแห่งความพอดียิ่งถ้าหากว่าไม่ใช่มุสลิม มันก็ต้องแยกถ้าเป็นมุสลิมเนี่ยเราอาจจะปฏิบัติได้มากกว่าคนกับคนที่ไม่ใช่มุสลิมเพราะกับคนที่ไม่ใช่มุสลิมเนี่ยเราใช้หลักมุอามาลาตในการอยู่กับเขา ถ้าเขาไม่ได้ลุกรานเราเราก็ห้ามลุกรานเขาเขาไม่ได้ให้ร้ายเราเราก็ไม่ต้องไปยุ่งเขาหรือว่าถ้าหากว่าเป็นสังคมที่จะต้องอยู่ร่วมกันเขาอาจจะพูดจาไม่น่าฟังบ้างก็ ทำไม่ได้ยินบ้าง ก็ไม่เป็นไรอันนี้คือหลักในการที่จะได้อยู่ด้วยกันด้วยความสงบปลอดภัยนั่นเองเพราะฉะนั้นใน การร่วมไม้ร่วมมือกับคนที่ได้ชื่อว่าเป็นมุจริมเนี่ยนะครับอาชญากรหรือคนทำความผิดเนี่ยแน่นอนว่า มันก็จะมีโทษมีการถูกลงโทษจะคล้ายๆกัน ในอัลกุรอานนะครับในซูเราะห์อัลกอซัสอายะห์16กับ17เลยนะครับอัลลอฮ์บอกว่า กอลาร็อบบิอินนีฎอลัมตุนัฟซีฟักฟิรลีฟะกอฟะรละฮูอินนะฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม โอ้ผู้บานของฉันแท้จริงฉันเนี่ยอาธรรมกับตัวฉันเองขอพระองค์ได้โปรดอภัยโทษ ให้แก่ฉันด้วยดังนั้นพระองค์ก็อภัยโทษให้เพราะพระองค์คือผู้ทรงให้อภัยอันนี้เป็นอายะที่บอกกับเราก่อนนั่นเองว่า อันดับแรกเลยเนี่ย เราต้องยอมรับในความผิดพลาดที่เกิดขึ้นซะก่อนว่าเราเนี่ยเป็นคนผิด หรือในบางเรื่องราวที่เราเป็นคนซอเลมเป็นคนอาธรรมกับคนอื่นเราก็จำเป็นที่จะต้อง ยอมรับในความผิดเหล่านี้ก่อนเพื่อ ฟักฟิดลีขอดุอาต่ออัลเลาะห์ว่าขอพระองค์ได้โปรดให้อภัยกับฉันด้วย แน่นอนฮะด้วยความเมตตา อัลลอฮ์คือผู้ เมตตาอยู่แล้ว และพระองค์คือผู้ที่กอฟูรุนอยู่แล้วก็คือผู้ทรงให้อภัยเพราะนั้นพระองค์ พร้อมในการที่จะให้อภัยกับบ่าวของพระองค์ตราบใดที่บ่าวคนนั้นไม่ เขาเรียกไม่ได้อยู่กับสิ่งเหล่านั้นจนกระทั่งตาย ไม่ได้ทำความชั่วอันนั้นจนกระทั่งตายเพราะนั้นถ้าหากว่าทำความชั่วจนกระทั่งตายเนี่ยมันก็จะเป็นบาปติดตัวกันไปนะครับแต่ถ้าหากว่าเขา เตาบ้าตัว ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตจะเป็นความผิดจะเป็นบาปอะไรก็แล้วแต่ แล้วด้วยความอิคลาสนะครับด้วยความบริสุทธิ์ใจเนี่ยอัลลอฮ์ก็จะกอฟารละฮูพระองค์ก็จะยกโทษให้ในความผิดเหล่านั้น กอละร็อบบีบิมาอันอัมตะอะลัยยะฟะลันอากูนะซอฮีรัลลิลมุจริมีน โอ้ผู้บานของฉันด้วยกับสิ่งที่พระองค์ได้ให้เป็นเนี่ยมาแก่ฉันเนี่ยฉันจะไม่เป็นผู้ช่วยเหลือบรรดาคนที่ปฏิเสธโดยเด็ดขาดอันนี้ก็เป็นแนวปฏิบัติของคนที่เป็นมุสลิมนะครับว่าเราจะไม่ไปเป็นกำลังหนุนเราจะไม่ไปเป็นกองเชียร์เราจะไม่ไปมีส่วนร่วมกับคนที่ เป็นคนไม่ดีนั่นเองนะหรือทำความผิดทำความชั่วเพราะมิฉะนั้นเราจะกลายเป็นคนหนึ่งจากคนเหล่านี้ด้วยซึ่งมันก็จะกลายเป็นสิ่งที่นำมาซึ่งการถูกลงโทษได้เพราะถือว่าเป็นการทำความผิดอย่างหนึ่งเหมือนกัน ในคุณลักษณะต่อมานะครับนั่นก็คืออันเฮรซุอัลฮัสนาต ต้องขยันในการที่จะได้ทำความดี ในการทำความดีคนที่เป็นผู้ศรัทธาลักษณะหนึ่งที่จะต้องมีคือการที่เขานั้นขนขวายพยายาม มุมานะในการที่จะได้ปฏิบัติดีจะเป็นการปฏิบัติดีในเรื่องราวใดก็แล้วแต่เนี่ยนะครับโดยเขา ตระหนักเสมอว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำนั้น มันคือผลงานของเขาถ้ามันเป็นความดีเขาได้ความดีแน่นอนเพราะนั้นเราจะเห็นว่าในการตอบแทนที่อัลลอฮ์ได้กำหนดเอาไว้เนี่ยนะครับหนึ่ง ความดีที่เราทำมันทวีคูณได้มันเป็น10ได้มันเป็น700ก็ยังได้เลยมันจาอะบินฮะซานะติฟะละฮูค็อยรุนมินฮา อัลลอฮ์บอกว่าใครก็ตามที่นำมาซึ่งความดีใดความดีหนึ่งก็คือทำความดีเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ว่ามันอัลลอฮ์ก็จะฟะละฮูค็อยรุนมินฮาอัลลอฮ์ก็จะให้การตอบแทนด้วยกับสิ่งดีเป็นการตอบแทนนั่นเอง ว่ามันจาอะบิไซยิอะห์อัลฟะลายุจซาลลซีนะอามิลุสไซยิอาตอิลลามากานูยะมะลูน และใครก็ตามที่ทำความชั่ว เขาจะไม่ถูกตอบแทนในสิ่งเหล่านั้นเว้นแต่ เป็นไปในลักษณะที่เท่ากันนั่นหมายความว่าไอตอนทำความดีเนี่ยเวลาเขาตอบแทนเขาทวีคูณให้เขาบวกเพิ่มให้แต่ถ้าทำความชั่วเนี่ยเขาไม่บวกเพิ่มเขาคิดตามจริงคิดตามจริงก็คือเราฝ่าฝืนในเรื่องราวใดบทลงโทษควรจะเป็นแบบไหนก็เป็นไปตามนั้นแต่ถ้าหากว่าทำความดีเนี่ยทำความดี1เนี่ยมันบวก10คูณ10โทษทีครับคูณ10คูณ10ก็ได้ และอาจจะคูณถึง700ก็ได้นะครับเพราะนั้น ในลักษณะของการทำความดีเนี่ยเราจึงต้อง ขวนขวายกันให้เต็มที่อะไรก็ตามที่ทำได้ต้องรีบทำอย่าไปคิดว่าไอ้สิ่งนั้นเป็นสิ่งเล็กน้อยเพราะบางคนเล็กๆไม่เล็กๆเราไม่อยากทำเราอยากจะทำใหญ่ๆไง พอสุดท้ายแล้วก็เลยไม่ได้ทำทั้งเล็กๆและใหญ่ๆเพราะมันไม่มีเวลามันไม่มีความพร้อมไม่มีอะไรต่ออะไรมากมายเพราะฉะนั้นใน ในการทำความดีเนี่ยไม่ต้องประวิงเวลาด้วยนึกอะไรได้ทำเลยครับถ้ามั่นใจว่าอันนั้นถูกต้องมั่นใจว่าอันนั้นเป็นความดีขอให้เราได้พยายามทำอย่างสุดกำลังความสามารถและอินชาอัลลอฮ์เราก็จะได้รับการตอบแทนที่ดีและมันไม่ใช่แค่1ต่อ1ด้วยซ้ำนะครับมันจะเป็น1ต่อ10หรือ1ต่อ700ถ้าหากว่าเรา พยายามทำด้วยความอิคลาสด้วยความบริสุทธิ์ใจแต่ถ้าเป็นความชั่วเนี่ยด้วยความเมตตาของอัลลอฮ์นะครับพี่น้องลองดูว่ามันญาบิไซยิอะติฟะลายุจซัลลดีนะอามิลูอัสไซยิอาตอิลลามากานุยะมะลูน แต่ถ้าใครก็ตามที่ทำความชั่วไอ้สิ่งที่เป็นความชั่วเนี่ยจะถูกตอบแทนเท่าตัวของมัน ก็คือไม่มีการบวกเพิ่มนั่นเอง ทำความชั่ว1ก็ถูกตอบแทน1ทำความชั่ว2ก็ถูกตอบแทน2ซึ่งต่างจากการทำความดีนะทำความดี1เนี่ยตอบแทน10ก็ได้700ก็ได้ไม่ใช่1ต่อ1ด้วยซ้ำนี่คือความเมตตาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้กับพวกเราทุกๆคนนะครับว่าเมื่อเราเต็มที่กับฮุกกลมของอัลลอฮ์เมื่อเราเต็มที่กับสิ่งที่อัลลอฮ์สั่งใช้เนี่ยอัลลอฮ์ก็จะเต็มที่ในการที่จะตอบแทนเราเพื่อเป็นรางวัลเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกๆคนนั่นเองนะครับเอาละครับจากลากันด้วยเวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวได้มาพูดคุยกันในครั้งต่อไปครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ อารีฟีน เจ๊ะสมัน ผลิตรายการโดย สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา